ตัวอะไรมันตีกันวะนะ อุ้ยเชียโดโด โดโดยักษ์ ตัวเขียวปีเลย ฮัลโหลพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่หนีสามเขาอยู่
โอ้แถวนี้อะไรวะเนี่ย
สาม สามเขาดุร้าย
กี่เมตรเนี่ยพี่ เฮ้ยผมเจอไข่
เก็บไป
พี่ ผมก็โดนมันไล่ดิ พี่มาเก็บดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
<laughs> พี่อยู่ไกลปะอุ้ยตรงนู้นอะไรอะกิฟฟินหรอ
ไม่ไกลอยู่ใกล้โอ๋สามร้อยเมตรอะไอ้สามเขามันไล่กูสามเขาเทคบอสอะ
ผมอยากไปเก็บไข่แต่ว่าผมว่าเนี่ย แม่มันเฝ้าไข่อยู่แน่เลยเนี่ยไอตัวเนี้ยแม่มันแน่นอน เก็บแล้ว มับ มับแล้วก็วิ่ง มับแล้วก็วิ่งก่อน เฮ้ย มันไม่เห็นผมว่ะ มันไม่ไล่ผมว่ะพี่ ว้าว ได้ไข่ฟรีเว้ย
แม่งดุร้ายเหี้ยเจอ raptor อีกอะเว้ยชิบหายละ
ไหนอะ <laughs> พี่อยู่ตีนเขาหรืออยู่บนเขาเนี่ย ผมเดินขึ้นมาบนเขาละ
เพื่อ raptor เล่นกูแล้ว raptor เล่นกูแล้ว
ขึ้นยังไงวะเนี่ย อุ้ย ไอ้นกไฟมาแถวนี้ว่ะ น่าดุร้ายปะเนี่ย งั้นผมขึ้นไปแท่นเขียวรอได้ปะอุ้ย เสียงอะไรอะ
เริ่มขึ้นไปเลย
อุ้ย ข้างบนมีทีเล็กอยู่ดิ ใช่ทีเล็กปะวะ ฝั่งนี้ก็นกไฟ โอ้ มีแต่ตัวโหดๆแถวเนี้ย เข้าตี้ก่อนดีกว่าพี่ เวลาผมสร้างบ้านพี่จะได้มาเกิดที่บ้านได้ไง เอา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  พี่ไปเอารองเท้ามาจากไหนเนี่ยไอ้ไม่ใช่ เอาชุดมาจากไหนเนี่ย
อ่ะฮะกระโดดมา
พี่เก็บอะไรมานี่ มาดิพี่เข้ามาดิ
แป๊บนึงเลย หาอาหารก่อน
อุ้ย ไอ้นกไฟมาแล้วพี่เร็วๆ เอาเอา ไปไปผมขึ้นไปบนเขาแล้วนะ
อืมกินอาหาร
ไปหาที่สร้างบ้านดีกว่าวะเราจะก่อร่างสร้างฐานกัน ที่แท่นเขียวเนี่ยแหละ ดีสุดแล้ว พี่ไม่ไปหรอ ไปข้างบนก่อนดิปะ
โอ้โอวิ่งเถอะโอ้
อุ้ย เสียงอะไรอะ
พี่แป๊บเดียวก็ถึงโอละ
เสียงอะไรอะ เสียงดนตรี
ไม่ได้ยินเฮียอะไรเลย
พี่วิ่งขึ้นมายัง
เงียบกิ๊บ อยู่หลังโอเนี่ยเงียบกิ๊บ
ลองเงียบอุ้ยอ๋อ
หูแว
อุ้ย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  อุ้ย
หูแว่วไอโอ
ตัวอะไรตายวะนู่นน่ะ ร้องหูแว่วฝั่งฝั่งนู้นพี่ฝั่งที่ผมมองไปนู่นน่ะ
ไหน ไหนตัวละตาย ไหน
อยู่ฝั่งที่ผมมองไปนู่นนะแต่ผมไม่กล้าเข้าไป
อ๋อเนี่ยนะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าไปใกล้มัน
มันมันตายที่ไหนยังไม่ตายเลยมันบวกกันอยู่
ไออาร์เจนสีแดงอะมันตายไปแล้วตอนเนี้ยเหลือไอ้พวกเนี้ยมันบวกกันเนี่ย ไม่ไป
อ๋อมันกินไปแล้ว
เออมันกินศพไปแล้วเดี๋ย
นึกว่าอะไร
เราจะขึ้นไปแท่นเขียวยังไงอะที่จริงเราต้องผ่านตรงมันนั่นน่ะ
ผ่านไปเลย
เอาวะโคตรลุ้นระทึกเลยดนตรีก็แบบ เอาวะ ไปพี่ปาขึ้นมา
เก็บเก็บพืชพันธุ์อยู่
เฮ้ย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  แม่งอยู่แถวเนี้ยดิพี่ไอ้นกเนี่ยนกอาเจนน่ะมันจะเห็นเราปะ
รู้ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหไวเกินไวเกินพี่ขึ้นไปได้ไง
เดี๋ยวมาหมดละ
ไป
ยังปองมาเหรอ
อุ้ยแมงป่องอะไรอะสีแดงด้วย
เดิน เดินช้าเกินเดินช้าเกิน
พี่เอาหอกพิษแทงมันปะ
เอา
เอาหอกพิษแทงมันปะ
เดินช้าเกิน จับไปได้บางป่องเอเปกมั้ง
เหรอ
น่าใช่ตัวมันใหญ่ผิดปกติไม่เห็นละ
อุ้ย น่าจะใช่ว่ะเออตัวใหญ่อยู่นะ ไปเถอะจะหนีมันพ้นไหมเนี่ย
โอ้ดูมันวิ่งตามพี่ไม่ทันเลยต่อให้สามเสาเลย
อุ้ยพี่ดูข้างหน้าดิ
โอ้
อุ้ย
พี่หมัดหมัดเดียวพี่ไปต่อยมันก็ตายแล้ว
ไปดิไปดิแน่จริงไปดิ เฮ้ยเรามั่นใจแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่เราอยู่แถวเนี้ยดูมัน summon ดิโอ้โหแรปตรง raptor เต็มเลยว่ะ
เนี่ยอยู่หลังเขานี้ก็ได้นะฮะ
หลังเขาอะไรพี่ดูโอ้โห ผมอยากไปอีกนะ
โอ้จะไปไหนเนี่ยแท่งเขียวอ่ะแท่งเขียวมาทางนี้
ผมใจจริงก็คืออยากสร้างบ้านแถวแถวแท่นเขียวไงแต่ว่า
โอ้ raptor ไฟ raptor apex ข้างหน้าไปไม่ได้มันเห็นเราระยะไกลต้องอ้อมเขา
เหรอ
เออ
เอาไงเดี๋ยววะ
เนี่ยอ้อมเขานี่ไง โอ้ดูมันไล่กัดดิ มันไล่กัด raptor แล้ว raptor ที่ตึกๆอ่ะ
ไหนอะ ไอตัวนั้นมันชื่อ
มันไล่กัดอยู่
อินโดมินัสเล็กแน่เลยพี่
ใช่
ผมว่าอยากไปฝั่งนู้นว่ะฝั่งข้างหลังนู้นอะพี่
เฮ้ยทำไมตัวตุ้มมันใหญ่จังอ่ะตัวมันใหญ่จังอะ
พี่
ฮะอ๋อทำไมตัวตุ้มมันตัวมันใหญ่จัง
ผมว่าน่าจะเป็นเอเปกไม่ก็อัลฟาว่ะตอนนั้น
ดูดิตัวโคตรใหญ่เลย
ใช่ พี่นู่นนะผมอยากไปตรงที่มี airdrop ขาวๆนู้นน่ะตรงนั้นมันก็สวยอยู่นะ จำได้ไหม
ไปไป
ไม่ไปหรอพี่จะอยู่แถวนี้หรอ
ไปไป
พี่อยู่แถวนี้เกิน
อ้อมอ้อมเข้าใจไหมวิ่งมา
อุ้ยหมาไฮยีน่าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้โหโอ้มวิ่งมาให้โดนมันนั่นได้ไงวะ
เฮ้ยมันเห็นผมอ้าวแล
มานี้มานี่งับไป
้วอ้าวแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งมันขึ้นไม่ได้หรอก
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันขึ้นไม่ได้ อุ้ย มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันไม่เห็นผม เฮ้ยไม่เห็นผม
เออ
ไม่เห็นผม เอาว่ะมันไล่พี่เหอะมันกินพี่ปุ๊บมันหยุดเลย ว้าวผมรอดมา <laughs> สละชีพ ชิบหายแล้ว อุ้ย เอาไงวะเนี่ยพี่จะขึ้นมาได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าเนาะแล้วพี่ฟาร์มอยู่แถวเนี้ยแหละโหสร้างบ้านเสร็จแล้วเรียกด้วย
ให้ผมไปสร้างก่อนเนาะโอ้โหพี่ให้ผมมาผจญคนเดียวเหรอเนี่ยตายตายอย่างนี้ตาย
เออ ใคร อุ้ยใครจะวิ่งไปเนี่ยอยู่โคตรไกลเลย
เดี๋ยวผมไปหาที่สร้างจุดเกิดเราก่อนดีกว่า
ไม่ได้ใกล้ๆ โคตรไกล
หาทำเลดีๆสักที่ก่อนดีกว่า ตัวอะไรวะน่ะ
อืม
เฮ้ยมันสลบหรือว่าไงวะน่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยหนังฟรีเนื้อฟรีอู้โคตรแจม ของดี
หนังฟรีเนื้อฟรี
ว้าว ของฟรีพี่ของฟรี
หนังพี่มีเป็นร้อย
เฮ้ยพี่แอบไปฟาร์มมาอีกแล้ว พี่แอบฟาร์มเกิน
หนังมีเป็นร้อย อุ้ยกิฟฟินพ่นไฟได้เหรอ
กิฟฟินไฟผมเห็นอยู่นะตีนเขาอะ
เออมันพ่นไฟได้ด้วยนะ
ผมมาถึง airdrop แล้ววะ สร้างบ้านแถวนี้ก็สวยอยู่นะเนี่ยพี่มันแบบว่ามันก็กว้างดีอะ มีน้ำด้วยแถวนี้ด้วย อุ้ย ยังไงอะ แถวนี้ก็น่ากลัวอยู่นะทำเป็นเล่นไป ไปดู airdrop ก่อนดีกว่า ว้าว ของเริ่มต้นว่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าเราอยู่ตรงนี้แหละว่ะโล่งๆเนี่ยแหละ
เฮียเจอหมาหมาไฟโอ้
มาไฟ
หมาตัวหมาที่ไล่เราอ่ะเลไอตัวนั้นอ่ะ
ไฮยีน่า
เออแต่มันเป็นเผ่าพันธุ์ตัวใหญ่อ่ะ
ไฮยีน่ายักษ์ จับมันดิ
แล้วแล้วมันมันติดไฟด้วย
นี่เอาเตียงแม่งเจ็ดอันเลย ใช้จนลืมอ่ะ แล้วก็เตียง โอ้ทำไมสว่างขนาดนี้ว่าเตียงเนี่ย
เฮ้ยฆ่าตัวตายแม่ง
อะไรพี่ชื่ออะไร เอ เอฟ เค เหรอ
เออ
น้อง เอ เอฟ เค
ฆ่าตัวตายรัวๆแล้ว
เฮ้ยพี่
เอาเอาเนื้อ
พี่จะตายไม่ได้ เราต้องเอาชีวิตรอด เราจะต้องรอด
ไม่รอดแล้วตอนเนี้ยยอมแพ้
นี่เรานอนแบบกลางทุ่ง
ข้าขอยอมแพ้
แล้วผมจะทำพื้นละ เอาไว้วางของ เฮ้ย วัวไล่ผม
มันไล่มันไล่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ไม่ปกติละ ไม่ปกติละ อุ้ย ตกสองที พาวิ่งวน พาวัววิ่งวน เฮ้ย มันยังไล่อยู่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพี่ ผมโดนวัวไล่พี่
เรื่องของโอ
น้ำหนักก็เกิน ไปไหนดีวะเนี่ย ไปไหนดีวะเนี่ย อุ้ย วิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วเกิน จุก จุกกับต้นไม้ ไล่อยู่ทำไมไอ้หนุ่ม เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ชิบหายแล้ว นี่ไง แล้วผมลง แล้วผมลง แล้วผมลง
มิตตี้
มาดิ มาดิ ลงมาดิ นี่ดิ เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ้าว ป้อนมันได้เหรอวะ ป้อนอะไรไปวะน่ะ เราวิ่งหนีมาตั้งนาน โถ โดนหลอก
คอมิตตี้มันต้องเวลอะไรวะ
ไกลเลยแหละพี่ อีกยาวไกล อ้าว พี่มาสร้างอะไรไว้เนี่ยพี่
อะบ้านพี่
บ้านเหรอ
เออ
เอาอย่างนี้เลยบอก
บ้านพี่
วางของไม่ได้ใช่ไหมบ้านหลังเนี้ย
วางได้ถ้าจะวางมันวางอะไรไม่ได้หรอก <laughs> พี่ก็ค้ามาวางโต๊ะโต๊ะเอ้ยวางครก
นี่ไง เดี๋ยวหน้าบ้านผมก็จะปู ปูไหม ปูหน้าบ้านไว้วางพวกของอะไรพวกนี้ไหม
ได้ได้วางครกได้
แล้วพี่คราฟอะไรมาเนี่ย สองอันเลย ออกแผ่นหนึ่งแล้วกัน อุ้ย อันนี้ได้เหล็กเยอะว่ะ ไอ้ก้อนกลมๆอ่ะ ก้อนกรวดอ่ะ ในสบายละ
เออก็ได้เยอะไงก็บอกอยู่มีที่ฟาร์มเลยมีที่น้ำด้วย
สบายละ ฟาร์มหมดอ่ะ สบายละ โอ้ พออัปเกรดของมาแล้วแบบ damage โคตรแรง ตีทีเดียวพังหมดทุกอย่าง
เฮ้ยเหี้ยแล้วโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
มดเวลสามร้อยหกสิบ
โอ้โห โอ้โห ขนาดมดยังฆ่ากูได้เหี้ย
<laughs> แถวเนี้ยมันโหดผมบอกแล้ว โหดจริง แล้วผมกลับมาละ กลับมาตึงๆ ฟังโอโซคาร์ฟก่อนละ พี่เป็นไรอ่ะ
อ่า
พี่เป็นไร
เพิ่งกินข้าวอิ่มแน่นท้องเลย
อืม
<laughs>
เป็นไงบ้างเนี่ย นี่
โอ้อยากได้ลิงไม่ใช่เหรอ ก็ไปจับขาจับลิง
ใช่แล้ว ลิงอะมีอยู่ในป่าเรดวูดเมื่อกี้ผมเห็นมันเดินอยู่นะ เป็นไงเจอแล้วลิง จะมีตัวโหดๆหรือเปล่าวะ
โอ้เหลืออะไรอะมีอยู่แล้ว
และแถวนี้ก็ไอ้นี่อยู่นะพี่ สงบอยู่นะ อุ้ย อุ้ย มันมีพีโกมัสแตก อุ้ย
อุ้ยตัวสีแดงใช่ป่ะ
อู้อัลฟา เรียบร้อย
ตัวสีแดงใช่ป่ะ
ใช่พี่ แม่งมาตอนไหนวะผมไม่เห็นมันเลย
เออ
ได้ยินเสียงว่าเป็นตัวลูก
ตัวใหญ่
เกิดมาแบบอื้อหือ
อ่าเซเบอร์ป่ะ พอแล้ว
มันก็เกินไปอันเนี้ย ลองใส่ชุดโหดๆหน่อยละ
ชุดอะไรก็ช่วยไม่ได้บอกเลย
ชุดหนังไง ชุดหนังอัปเกรดละ
เลือดทีเดียวตาย damage แรงไอ้เหี้ย
เฮ้ย ชุดหนังก็เปลืองหนังอีก ไม่อยากเอาว่ะ แต่ชุดเดิม
ตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่แม่งจิ้มทีเดียวก็ตายแล้ว
ใช่ มันตีเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็น damage มันอ่ะเมื่อกี้
ที่ว่าทีเดียวน่าจะหลับ
ใส่ต้องรอชุดแบบว่าชุดเทค <laughs> นี่ไง ลิงมาตรงนี้ละ อุ้ย ลิงอะไรอ่ะ มันตัวแดงๆว่ะ
จำไม่ได้อัลฟาเฮ้ยเอเปกมีเอเปกเออ
ใช่หรอ
ถ้าตัวแดงๆจำไม่ได้
อัลฟาลิง
อ่าเจออัลฟายิ่งกว่าเอเปกอีกควย
อัพ พี่เป็นไร
เหี้ยตกหน้าผาตายสัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยอ๋อ เลือดกูน้อยเหี้ยเพราะกูเข้าป่าหนาว แล้วมันลดเลือดรัวๆไม่ได้ดูเลือดตัวเองเมื่อกี้ก็ว่าอยู่กูอัพเลือดแม่งเยอะทำไมตาย อัพเลือดอัพอะไรวะ เอ้าเหี้ยอัพผิดไปอัพไปนั่น stamina
อืม
ไอ้กำลังวิ่งหาคริสตัล
อุ้ยโอ้ยไมโครไมโครใช่ไหม
หาคริสตัล
วิ่งครับ วิ่งแล้ว ไม่ไล่ผมเว้ย อุ้ย
ถ้าไม่ปิดคริสตัลมันอยู่แถวหน้าผา
คริสตัล แถวเราไม่มีเลยนี่หว่าคริสตัล
ใช่
ผมว่าเราต้องเอาโบล่าแล้วก็ จับ Terror Bird สักตัวก่อนดีมั้งเนี่ยแล้วแถวนี้มี Terror Bird ด้วย ถ้าเป็น Terror Bird ธรรมดาน่าจะได้อยู่ นะครับหอกพิษ อีกสักสองอัน อะไรอะฟิน หอกพิษ แล้วก็โบล่า
จับรูดอฟไงจบเลยรูดอฟอ่ะ
ชิบหายแล้วพี่
โอ้จับรูดอฟจบเลย
ว้าว โดนมึงโดนกูแล้ว Terror Bird มึงโดนกูละเวลห้าร้อยยี่สิบด้วยพี่ อุ้ยหอกพัง
พี่หัก อุ้ยเจอหมีบอสเลือด เลือดห้าหมื่นหมื่นล้านอ่ะ
อุ้ยหอกพังไปสอง ดีนะผมสร้างหอกมาสามอัน
มันต้องมี
อ่าเรียบร้อย Terror Bird ตัวนี้เสร็จผม
มันไม่มีคริสตัลเหรอวะต้องมีไม่ใช่เหรอ
สร้างยาเลยอย่างเงี้ยสร้างยาลดค่าอาหารก่อน
ไอ้เหี้ยเจอหมีห้องตาย เอาลิงตายแล้วเหรอ
ลิงอะไรพี่
ลิงธรรมดาเจออยู่ในป่าเนี่ย โดนใครฆ่าตายเหรอ อุ้ย เหี้ย ไอตัวโดไข่ไอตัวโดของ
จัดไปเลยสามถัง พอปะวะ อุ้ยเหลือๆสามถังได้เลย แจ๋ว พี่ผมได้ Terror Bird
เฮ้ยเอเปก
Alpha Raptor
เอออัลฟาแรปเตอร์
พี่โดนอัลฟา เอาแล้วอย่าไปแหยม
โอ้ ย มันไม่มีไอ้นั่นเหรอวะตันเหรอวะตามจริงต้องมีไม่ใช่เหรอพี่ตัน ป่าเดดวูดอะที่จำได้ป่าเดดวูดมันต้องมี
คริสตัล ป่าเรดวูดเหรอผมจำไม่ได้เลยว่าว่าตรงไหนมีบ้างอุ้ยอุ้ยเสียงอะไร ผมจะครับ Terror Bird ซะหน่อย พิมพ์ถูกปะเนี่ย ก็น่าจะถูกนะ
กูจับแกลิงมันมาสักตัวดิมั้งเนี่ยโอยแว้นเนี่ย
น่าจะเวลไม่ถึง
แม่วิ่งไวที่ผายเลยแกลิงมาวะ
เวลสามสิบสามโอ้พี่ผมเวลไม่ถึงว่ะครับที่ขีด Terror Bird ไม่ได้ว่ะ
ว่า จบแล้ว
พี่เชื่อไหมเมื่อกี้ผมโคตรเทพเลยเว้ยผมคาโบล่ามาพอดีแล้วก็เอาหอกมาสามอันพอดีอ่ะถึงจับมันได้เนี่ย
อ๋อ
อยู่ในการคำนวณไว้ตัวเนี้ยพี่เอามันกลับบ้านหน่อยได้ไหม
ไม่เอา
ปล่อยมันไว้นี่ก่อนเนาะหรือว่าให้มันช่วยเราฟาร์ม
นู่นน่ะโอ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 สั่งแล้วสั่งไปนู้นน่ะสั่งได้ไหมเอานิ้วชี้แล้วสั่งให้ไปนู้นน่ะ
ไม่ได้ดิผมไม่ได้ตั้งปุ่มไว้ ไม่เป็นไรหรอกเอามันไปด้วยนี่แหละ กลัวมันตายว่ะเวลาเจอตัวโหดๆอ่ะ โว้
แกลีมีมัด
ได้ของโคตรเยอะเลยพี่ ผมว่าต้องเอามันไปล่าเนื้อว่ะ เพราะเราต้องใช้หนังอุ้ย
อุ้ย
ไหนพี่อยากได้ปะ
โอ้โห
ระเบิดอยู่ไหนอะ
โอ้โหโห ไอ้สัสมึงเห็นกูได้ยังไง อ่ากูอุตส่าห์ขึ้นมาข้างบนเนี่ยโอ้ยยังไม่เห็นกูได้ไงไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวผมค้าโบล่าเพิ่มดีกว่าวะโบล่า
นี่ไงเจอเจอลีเอ้ยเจอกะลีมีมัดละ เรายิ่งไหว โอ้เต็มเลยกะลีมัดแท็ก จับจับจับ
เอ้าไม่โดนปลาไม่โดนปะโถสะ
จับจับจับเออจับเลย
เอ้า เอ้าเอ้า
เรียบร้อย
อุ้ยเทเลเบิร์ดเราวิ่งโคตรไวอ่ะพี่อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยทำไมเทเลเบิร์ดวิ่งไวอ่ะ
อ่าเรียบร้อยคราวนี้เรียบร้อย
ชิบหายแล้วผมปรับอะไรผิดวะเนี่ยพี่เทเลเบิร์ดวิ่งไวแปลกๆ
มามัน speed ของมันหรือเปล่า
ไม่ใช่แปลว่าผมต้องตั้งค่าอะไรผิดแน่เลยที่จริงมันต้องไม่ใช่วิ่งขนาดนี้ดิ
ไม่ใช่ละโหมั่ว
สงสัยผมไปตั้งค่าผิดแน่นอนเลยมั่นใจเลย
ตั้งค่าสูงแล้ว
พี่มาดูดิเทเลเบิร์ดเรามันกัดไอ้นี่อยู่ มันจะตายง่ายปะเนี่ย อุ้ย speed มาเดิมๆสามร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ละผมจะปรับ speed ผิดแน่เลย
เอ้า มันจับมันจับล็อกขาไม่ได้เหรอแกลีมีมัดอะ
ไม่น่าจะได้นะ มันน่าจะใช้โบล่าใช้ไม่ได้อุ้ยตัวกระจาย
อ๋อ จบแล้ว จับได้
ดูดดูด ดูด ดูดไปก็ไม่หมดโอ้ต้องมาเดินเก็บอีก ไปพี่อุ้ยข้างบนข้างบนตัวอะไรอ่ะคาโน่พี่อย่าไปพี่
เนี่ยวะ
ท้ายมือพี่แน่ๆเลยใช่ปะวะ เห็นเหมือนเป็นคาโน่นะเมื่อกี้ พี่ว่า Terror Bird เราสู้ไอ้วัวได้ไหมพี่ ไอ้วัว Highland เนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ลองไหม
สู้ได้ตัวกากจะตายงัว
แต่มาเลยลูก นี่ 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 โดน โดน จะตายง่ายไหมวะน่ะ ครับกระเป๋าก่อนดีกว่าวะ มืดละ มันมืดซะเหลือเกิน พอติจูดไปอีกสองขั้น ฮัลโหลพี่ พี่ทำอะไรเนี่ย
ฮะ หาคิตตัน
ยังหาอยู่เลย
อืม
นี่ผมสร้างนี่อีก สี่ ห้าอันเลยแล้วกัน นี่เอาเป็นทางเดินเข้าบ้าน เอาวะ มันมีที่วางของเพียบเลยพี่
<laughs>
ผมจะคราฟพวกเตาเผาละอะไรพวกนี้ อุ้ย นี่ไง ฟอร์ติจูดไปอีกดิ บอกเลยว่าความหนาวไม่ได้กินผมหรอก ฟอร์ติจูดรัวๆใช้อะไรบ้างวะ เตาเผา อูใช้หนังแล้วก็ หินกับไม้ เราจะต้องไปหาหนังก่อน แล้วเธอระเบิดผมหายไปไหนนี่ ฮัลโหล อุ้ยชิมด โอ้โห ตีทีมเกือบหมดหลอด ชิบหายแล้ว เหนื่อยด้วย โอ้ แรงเกิน ชิบหายละ เธอระเบิดก็หาย โอ้ นู่นไงเจอละ อุ้ย ไปทำอะไรป่าเรดวูด เดี๋ยวก็ตายหรอก ไอ้เธอระเบิด สู้เขาได้ไหมวะน่ะ สู้กับตัวอะไรวะน่ะ อุ้ยพี่แถวนี้มีกวางรูดอฟ อ้าวแล้วมีกวางรูดอฟด้วย
จับไม่ได้ มันล็อกขาไม่ได้กวาง
Terror Bird เราจะไหวไหมวะเนี่ย สู้กันยับเลย
อืมเพิ่มเลือด
เอ้าแล้วทำไมกวางวิ่งหนีอะโดน Terror Bird ตีก็วิ่งหนีเฉยพี่ กวางมันไม่สู้เว้ย
ถ้ามันไม่สู้แต่
กวางโหดอะ
มันกวางอะก็เหมือนกันนะกวางกลัวมันไม่สู้คน
อ้าว แตกไปหนึ่ง มา มาโดน Terror Bird โคตรนัว บวกกันนัวไปหมดตอนเนี้ย
เออตรงนี้ใช่ที่เก็บของ
อุ้ย Terror Bird ผมจะตายแล้วว่ะเลือดลดโคตรเยอะ
ตายแล้ว วิ่งเข้าไปใส่นั่นให้มันอยู่
เออไม่ทัน
ยา บวกกับตัวอะไรอ่ะ
มันสู้กับวัวแล้วก็ Terror Bird เวลอุ้ยทำไม Terror Bird ตัวนี้เวลเยอะจังวะ สังเวย Terror Bird เราวะ จะได้ของมาเยอะอยู่ มาละ คุ้มละตัวเนี้ย คุ้มเปล่าไม่รู้ ผมว่าผมต้องจับ Terror Bird ตัวนี้มาแทนแล้ววะ จงมาแทนลูกของข้าซะ เองฆ่าลูก ครับหอกเพิ่มก่อน อุ้ย ไอ้เคียอัลฟาแม่งมาอีกแล้ว โอ้ จบละ อยู่ยากละ
ต้องต้องหาลิงอ่ะ แต่พี่ก็หาไม่เจอเหมือนกันลิงมันตายไปแล้วตัวนั้นอ่ะ
ผมว่าจะวางรอบๆบ้านเลยดีป่าวะ เอาของเราอะ นี่วางสมิธตี้ตรงนี้เลยแล้วกัน วางแบบล้อมๆกันว่ะ ล้อมๆดีป่าวะ ได้อยู่ละมั้ง เตาเผา ระวังไปก่อนเนาะ เดี๋ยวได้เตาเผาหมด น่าจะดีกว่านี้ อันนี้ใช้ไปก่อน
ใช่
เฮ้ย ไอ้วัวมา มาทำไม มาทำไม เอาไปซะ ไม้เหรอ แถวนี้ไม้เยอะ โอ้โห เชื้อเพลิงเราสบายแล้ว เอาเหล็กรอเลยแล้วกัน พี่เอากล้องไหม ผมคราฟกล้องให้นะ
เอาเอา
สปายการ์ด คนละอันก่อน ไหนวะพี่อ่ะ เอาพี่ ผมโยนให้ ไหนลองส่องไอ้วัวตัวนี้หน่อยดิ วัวเลือดสี่หมื่นมันมาอีกแล้ว มาทำไม มาทำไม <laughs> หัวใจออกเลยอะดูดิ หัวใจออกบนหัวเลยอะ อ้าว พี่สร้างเตาเผาไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งเหรอ
อืม
มันมาอีกแล้ววะ ไอ้วัวตัวนี้ ไอ้วัวตัวนี้ มันจับยังไงวะ เนี่ยพี่ดูดิ
มึงกลับไม่ได้
หรอ เห็นบอกว่าใช้เบอร์รี่ ต้องจับแบบสลบเหรอ ไม่ดิ เป็นแบบ passive ผมว่าผมต้องไปหาจับ Terror Bird ใหม่สักตัวแล้ววะ Terror Bird ผมได้สละชีพไปเรียบร้อยแล้ว มาอีกแล้วเหรอ พี่ไอ้บัวมาอีกแล้ว นี่แน่
มาเหี้ยอะไรบ่อยจังวะสัส
<laughs>
ฆ่าแม่งทิ้งเลย
ใจเย็นเลยไม่มีตัวเลยจะฆ่ามันยังไง วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย